เน็บอะไรเนี่ยหลังคา
ทานไหมทานทานน้อย ทานนาฬิกาไหมครับ
ทานขายถูกกว่าเซเว่น
นั่นเด็กถูกกว่าเยอะ
เซเว่นสี่ห้าบาท ที่นี่สามสิบบาท
กล้องสองผ้าก็มี
มีทุกอย่าง
ไม่มีแต่เรือ
เรือแต่แค่นี้
เนี่ยจ๋าเนี่ยโม
ผมไม่เคยซื้ออะไรสักอันเลย
ซื้อไปเอาทำไม
เอาอีกแก อันนี้ก็ใช่อะไรกันแสงขึ้นมาหรือว่า
อันนี้อันนี้
เสียบเสียบไฟ
เสียบไฟให้เสียบไฟ แต่อันนี้ไม่ดีหรอก มันช้าชาร์จไฟช้า
ชอบ นี่
อะไร
นี่น่าก็ไม่เลยนะ
ไม่เย็นเลย อย่างนี้ดีกว่า
นะเขาขาย
จะซื้ออะไรก็ซื้อให้เธอผมจะอะไรก็ผมจะ ถ้าซื้ออะไรน่ะ
แล้วจันจันต้อยจันต้อยบ่อยหาซื้อแนวนี้ไม่ใช่นี่อันไหนอันนี้ไม่ใช่นี่
อืมสามร้อยกันใช่ไหมโยมสามร้อยเนาะ
ใช่
บอกจันต้อยเถอะ
ต้มสองสามนาทีเดือดแล้ว
อืม
เร็ว
บอกจันต้อยเหรอจันต้อยราคาถูก
แปรงฟันยังไม่เสร็จเลยเดือดแล้ว
เดือดไป
นะแป๊บเดียวนะ
แป๊บเดียว ผมก็ใช้อย่างนี้แหละ ต้มกาแฟได้ประมาณสี่ห้าแก้ว
มันไว
ชาร์จได้ไม่ชาร์จไม่ต้องชาร์จ ไม่ชาร์จฮะเสียบไปเลย เสียบปลั๊กเลย เสียบอย่างเงี้ยปลั๊กอย่างเงี้ย
ที่เราจะชาร์จได้
อ๋อไม่ต้องชาร์จ
ชาร์จเนี่ย มันมีขั้วไหม
มีขั้วมัน ต้องอย่างนี้ชาร์จได้
ไม่ไม่มีขั้วข้างใน
ขั้วข้างในอ่ะไม่มีมีแค่นี้
โอ้มีแค่นั้น
ต้องซื้อขั้วต่างหาก
ไอ้ไอ้นี่มันหลอดสัมผัสไอ้หลอดสัมผัสแต่ทีนี้มันมันเสียก็เลยเอามาทิ้งไว้มันเป็นหลอดกดตูดกดปั๊บมันจะสัมผัสน่ะ แต่มันหมด
โอ้ยเนี่ยพอบอกกับแมว
ไม่ไอ้นี่มันเสียบคอม ไอ้ไอ้นี่
บอกถั่วมาดิ
เสียบแบบนี้แต่เดี๋ยวนี้ก็ใช้ระบบเล็กน้อยน้อยอย่างเงี้ยดีกว่า
ท่านอยากทำทำวัดได้เสียงดีๆไหม ผมจะบอกซื้อทานไปเถอะ
ง่าย
ทานไหล
ก็ได้นี่
ทำไม
ใช้ใหม่แล้วเอาตู้ออกมาสวดเนี่ย
อย่างนี้ดีกว่าสว่างโล่งโจ้ง
ได้เอาตังค์มา
เนี่ยนะ
แต่นั่นแหละ
วันน้อยก่อนเหรอ
ก่อนเท่านี้เหรอ สามสิบบาทเองซื้อไปเถอะไม่ตังค์
เราซื้อตามร้านหลายร้อย
โอเคเออไปได้เซเว่นแป๊บเดียวยาย
เวลาทำวัดกับผมอะผมมันเสียงน้อย
ใส่ถ่านกี่ก้อน
สอง
แลกเซเว่น แลกให้แลกเซเว่น
ใส่นาฬิกาได้หรือเปล่า
เซเว่นเขาให้แลก ใส่นาฬิกา มีชะแนน สองตลับห้าหกสิบบาท
เซเว่นห้าสิบบาท
จะเป็นแพงกว่า
แพง
อะไรอ่ะ
ไอ้ถ่านไฟฉาย
แพงอยู่แล้วเซเว่นมันขาย
ผมซื้อผมตกใจเลยของเราขายสามสิบเซเว่นขายห้าสิบ ก็ต้องซื้อมัน เอามาแล้วต้องซื้อมัน
ยายไม่เรียกกับตังค์ใส่ใส่ใส่ผ้า ก่อนเด้อแค่นั้นแหละเอาแค่นั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา
อะไร เนี่ยสีดำผ่าใจ
มา เอาทอนตังค์ให้หลวงพ่อก่อนมาดูสิ
เรียกหลวงพ่อเสียซื่อหมด
ทอนทอนเท่าไหร่ทอนเท่าไหร่ ทอนมันหกสิบเขาทอนสี่สิบ
เออไปเถอะ
แบงค์แบงค์มัน เออเดี๋ยวแลกหน่อยเนาะ
เรียกหลวงพ่อนะ
อะไรโทรศัพท์แบตหมดไหวแต่เว้ย
อะไรแบงค์พัน
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแบตหมดแล้ว
รู้แล้วเห็นมันมาไม่มีแบงค์ ไอ้นี่เอาไปใช้ข้างนอกหมด
อ๋อจะแลกแบงค์ยี่สิบเหรอ
เอาไปใส่
อันนี้มันสองพัน มาเอาเท่าไหร่มาทอนให้ พันเดียว
แม่นี่มันตังทอนเมื่อเช้าเลยมันยังไม่ได้ออก
ยังยังมายัง ยังรัดนี้นะ เอาเชือกมองฟาง
อ่าเทือกเบาฟาง อ่าทางวัดไม่มีนี่ครับ
ไอ้เอาไป
ทางวัดไม่มีเนี่ย
ไป
ไม่รู้ก็ไม่เรียกหาแค่หาของ
ค่าเลย
อืม
มันเกินนะเนี่ยมันเกินอะไรก็มัน
ไอ้เครื่องม้วนก่อน
ปอฟางปอฟาง
ขอฟางห้าบาทหลวงพ่อ จ้ะ
เอาแดงแดง นกแดง
แค่หนึ่งนางแดงก้อนเหรอยกเอาแบบนี้ ยกทอดให้แบบนี้ เออ หัวตะมา